ติดเครื่องมือวันแรกต้องทำตัวยังไงบ้าง
เดี๋ยววันนี้คุณหมอวุฒิจะบอกทั้งหมดเลยว่าเราก็ต้องทำตัวยังไงบ้าง สวัสดีค่ะหมอกิ๊ฟ FunFriends เพื่อนกันฟันดีค่ะปรึกษาเรื่องฟันได้ฟรีๆเพราะมีเพื่อนซีเป็นหมอฟันนะคะขอต้อนรับหมอวุฒิค่ะ
ครับสวัสดีครับหมอวุฒิครับ
แน่นอนว่าเราจะคุยกันในเรื่องของการจัดฟันนะคะซึ่งอันนี้หมอมองว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ
ใช่ ติดเครื่องมือวันแรกต้องทำตัวยังไงบ้าง
พอติดเครื่องมือวันแรกเสร็จแล้วเราก็อาจจะยังงงๆเป็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตเราไม่รู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณหมอวุฒิจะบอกทั้งหมดเลยพอได้ติดเครื่องมือแล้วเราก็ต้องอยากรู้แล้วว่าเราจะต้องทำตัวยังไงบ้างนะคะหลังจากที่ติดเครื่องมือไปแล้วมีอะไรบ้างคะ
ใช่ ก็อันดับแรกนะครับเวลามีเครื่องมืออะไรในปากมาวันแรกมันเหมือนกับมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในชีวิตนะครับ เนื้อเยื่อในรอบปากเขาจะยังงงๆอยู่ปกติมันไม่มีตอนนี้มันมีนะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีแผลตามปากได้
ใช
นะครับตั้งแต่แบล็กเก็ตตั้งแต่ลวดหรืออะไรเงี้ยจะมีทิ่มอาจจะมีตำได้สิ่งที่เราต้องทำนะครับหนึ่งก็คือ
่
ต้องอดทน ปกติแล้วเนี่ยกว่าเนื้อเยื่อรอบช่องปากแก้มหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะเริ่มปรับตัวให้เข้ากับเครื่องมือจัดฟันได้เนี่ย 2-4 อาทิตย์ นะครับระหว่างนั้นถ้าเกิดมันมีตำเยอะใช้ขี้ผึ้งนะครับขอขี้ผึ้งจากคุณหมอนะครับหรือที่เคาน์เตอร์ขอขี้ผึ้งไปติดที่เครื่องมือกันมันบาดไม่ใช่ติดที่แผลนะครับ
ถูกต้อง
มีคนไข้บางคน <laughs> นะครับเครื่องมือตำเสร็จแล้วมีขี้ผึ้งติดอยู่ที่แผล
ใช่ไม่ได้ลูกติดที่เครื่องมือเพื่อไม่ให้เครื่องมือมันมาบาดตัวแก้มเรานะคะ
ครับ ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือดื่มน้ำไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเราดื่มน้ำไม่เยอะแล้วเนี่ยปากเราก็จะชุ่มชื้นชุ่มชื้นก็จะโดนบาดน้อยหน่อย
ใช่นะคะ
นะครับ อันดับที่3เรื่องการกิน
นี่ไงปัญหา
นะครับต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารแข็งเหนียวกรอบต้องพยายามเลี่ยงนะครับผลไม้ผักชิ้นใหญ่ๆอันนี้มันควรทานเพื่อสุขภาพอยู่แล้วต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงพอดีคำเวลากินเครื่องมือจะได้ไม่หลุด
ถูกต้อง
เพราะถ้าเกิดเครื่องมือหลุดเนี่ยฟันมันจะไม่ขยับต้องมาเริ่มใหม่
มันเหมือนไม่ใช่แค่หยุดนิ่งนะบางทีเหมือนถอยหลังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหมอย้ำอีกทีเรื่องของการกินเนี่ยเป็นปัญหาเลยแข็งเหนียวกรอบนะคะถือว่าเป็นศัตรูของคุณหมอจัดฟันนะคะหมูกรอบได้ไหมคะไม่ได้นะคะ
ใช่ ใช่ <laughs>
หมูกรอบไม่ควรนะคะยอดคะน้าปลายคะน้าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแข็งแข็งป๊อปคอร์นอะไรแบบเนี้ยนะคะพวกแข็งเหนียวกรอบหรือปลาหมึก
อืม เนาะ ปลาหมึกเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เหนียวเหนียวอะไรแบบเนี้ยนะคะ
มันจะหนึบมาเครื่องมือจะหนึบมากับปลาหมึก
ถูกต้องนะคะงงแล้วว่าอะไรออกมาแข็งๆนั่นคือเครื่องมือนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดีเลยถ้าเครื่องมือหลุดก็ทำให้การรักษาล่าช้าออกไปแถมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยถ้าห่ลุดบ่อยๆนะคะ
อืม ใช อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการกินเนี่ยเป็นปัญหาที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลี่ยงของแข็งเหนียวกรอบนะคะแล้วก็ไม่ควรจะกัดของแข็งไปตรงๆแบบนี้จะทานอะไรให้ตัดให้พอดีคำแล้วไปเคี้ยวด้วยฟันหลังนะคะ
เสร็จแล้วก็จะมีปัญหาอีกก็คือลวดตำแก้มซึ่งอันนี้คลิป ถัดไปเราจะมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวคุณหมอมาเล่าให้ฟังว่าถ้ามีปัญหาลวดตำแก้มเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ
ครับ ข้อสุดท้ายที่จะต้องเจอก็คือเจ็บ นะครับ ต้องมีบ้างอยู่กับหมอไม่เจ็บครับแต่จากหมอเจ็บ
ถูกต้อง ถูกต้อง
กลับไปอาจจะมีเจ็บสัก 2-3 วันบางคนก็อาทิตย์หนึ่งมากน้อยแค่ไหนแล้วแต่บุคคลเพราะว่าแต่ละคนการรับรู้ความเจ็บปวดไม่เท่ากัน
ใช่ อันเนี้ยค่ะต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ย ชิลมากไม่รู้สึกอะไรเลยไหนบอกว่าจัดฟันแล้วหมอไม่เห็นจริงเลยหมอมาต่อว่าหมออีก <laughs> นะคะบางคนเนี่ยเจ็บน้อยมากหรือแทบไม่รู้สึกอะไรเลยแต่บางคน
ทนไม่ไหว ขอถอดเครื่องมือมีนะครับ
มี
มีจริงๆ
คือถึงขั้นว่าทนไม่ไหว ทานยาแก้ปวดแล้วก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความเจ็บปวดเป็นเรื่องที่บอกได้ยากแต่หมอบอกเป็นกลางๆละกันก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็จะเจ็บอยู่สัก
ใช่
4-5 วันนะคะก็คือจะมีความรู้สึกตึงฟันความรู้สึกตึงฟันเนี่ยเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ถ้าไม่เคยจัดฟันก็จะไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะคะมันจะเหมือนตึงๆร้าวๆเวลาที่เราเคี้ยวข้าวหรือกัดของแข็งก็จะรู้สึกเหมือนยิ่งเจ็บแต่ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าไอ้ความรู้สึกตึงๆพวกนี้ค่ะเจ็บๆนิดหน่อยเนี่ยมันไม่ได้เป็นอยู่ตลอดไปเป็นอยู่แค่ประมาณช่วง 4-5 วันแรกนะหลังจากติดเครื่องมือหรือเปลี่ยนยางในแต่ละเดือนเนี่ยก็อาจจะต้องทานอาหารที่มันนิ่มๆไม่ต้องเคี้ยวเยอะสักนิดหน่อยนะคะแล้วพอหลังจากเลยอาทิตย์แรกไปแล้วก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ
แล้วเสริมอีกนิดนึงก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเจ็บครั้งแรกที่สุด ครั้งแรกเจ็บเยอะสุดเพราะว่าฟันมันยังไม่เคยได้รับการกระตุ้นเราไปสะกิดสะกิดส่วนใหญ่ครั้งแรกๆก็จะให้แรงน้อยไปสะกิดสะกิดบอกเขาก่อน นะครับครั้งแรกๆอาจจะเจ็บนิดนึงครั้งต่อไปก็จะเริ่มดีขึ้น
ใช่พอชิน
แล้วก็มาเจอหมอไม่ค่อยเจ็บครับกลับไปเจ็บ
<laughs> พอชินในที่สุด ถูกต้องเพราะตอนอยู่กับคุณหมอคุณหมอเปลี่ยนนู่นนี่เนี่ยยังไม่เป็นไรกลับไปบ้านเราค่อยรู้เรื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจมากนะคะใครได้ติดเครื่องมือแล้วก็หมอขอให้เน้นย้ำในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นมานะคะปกติเราก็ต้องดูแลให้ดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอเรามีเครื่องมือจัดฟันแล้วเนี่ยยิ่งต้องดูแลให้ดีคูณ2เพราะว่ามันจะเหมือนทำให้แปรงฟันยากขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ต้องมี step เพิ่มขึ้น
เรา ถูกต้องนะคะเราจะต้องมีเครื่องมือเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่
แปรงเราจะต้องเปลี่ยนเป็นแปรงจัดฟันนะคะมันจะเหมือนเป็นลักษณะที่เว้าตัว bracket เวลาเราแปรงแล้วมันก็จะพอดีทำความสะอาดได้ทั้งตัวฟันแล้วก็ตัวเครื่องมือจัดฟันด้วยเราจะต้องมี
แปรงซอกฟัน
แปรงซอกฟัน
มีไหมขัดฟัน
ไหมขัดฟันที่เป็น super floss นะคะแล้วก็อื่นๆที่เสริมเข้ามาก็คือเพื่อให้ดูแลได้ดีมากขึ้นนะคะในส่วนของยาสีฟันนะคะหมอยังเน้นย้ำเหมือนเดิมเหมือนจัดฟันหรือไม่จัดฟันเหมือนกันก็คือต้องเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้ติดเครื่องมือจัดฟันแล้วนะคะก็คือถือว่าหมอยินดีด้วยแล้วก็อยากให้ดูแลให้มีวินัยนะคะไปจนจบคอร์สของการจัดฟันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะ
ซูเปอร์ฟอส ครับ
หมอขอแสดงความยินดีก่อนนะคะเพราะว่าคนที่ สู้อุตส่าห์ฝ่าฟัน่มาถึงวันที่จะติดเครื่องมือได้เนี่ยแสดงว่าเป็นผู้มีความอดทนเป็นเลิศ
ใช ใช่มีสองอย่างต้องมีสองอย่างหนึ่งก็คือสุขภาพช่องปากดีอยู่แล้ว
นะคะมี2 อย่าง ใช่เหมือนไม่ต้องทำอะไรมากนะคะมาปรึกษาจัดฟันก็อาจจะเตรียมตัวขูดหินปูนนิดหน่อยแล้วก็ติดเครื่องมือได้เลย
อืม ใช่ อืมแล้วก็ติดได้เลยอืม
กับประเภทที่2
คือไม่เคยทำฟันมาก่อนเลย
ในชีวิตเลยนะคะต้องขอบคุณการจัดฟันที่มีทำให้มีโอกาสจะได้เริ่มทำฟันนะคะที่หมอกำลังพูดกันอยู่เนี่ยค่ะมันคือเรื่องของการเคลียร์ช่องปากหรือว่าการเตรียมช่องปากให้เรียบร้อยก่อนที่จะติดเครื่องมือจัดฟันได้ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าคนเป็นบุคคลประเภทแรกก็คือโชคดีมากเลยไม่มีปัญหาใช่ก็คือแค่ตรวจฟันขูดหินปูนนิดหน่อยแล้วก็ติดเครื่องมือจัดฟันได้เลยแต่เอาจริงๆคนส่วนใหญ่มักจะไม่ได้อยู่ในเคสนี้
อืม สบายสบาย ใช่ ครึ่งครึ่งผมว่าครึ่งครึ่ง
นะคะคนที่จะมีความแบบเหนื่อยยากลำบากกายจะต้องเคลียร์ช่องปากมากมายซึ่งเอาจริงๆเอาดีๆก่อนมันคือสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วไม่ว่าจะจัดฟันหรือไม่จัดฟันก็ตามนะคะการเตรียมช่องปากเนี่ยหมายถึงการขูดหินปูน
ใช่ อุดฟัน
อุดฟันนะคะผ่าฟันคุดถ้ามีนะคะหรือว่าถ้าใครมีปัญหาอื่นๆเช่นมีปัญหาเรื่องของโรคเหงือกก็ต้องรักษาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนมีปัญหาของเรื่องรากฟันอักเสบ
อืม อืมก็ต้องรักษารากฟัน
ก็ต้องรักษาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนไม่เคยทำฟันมาก่อนเลยการจัดฟันทำให้มาเริ่มทำฟันครั้งแรกก็จะต้องมีการเคลียร์ช่องปากเยอะหน่อยเพราะว่าพอไม่เคยทำฟันมาก่อนเลยเนี่ยค่ะก็มักจะมีปัญหาเยอะ
ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นบางคนกว่าจะมาถึงวันที่ติดเครื่องมือได้เนี่ย
โอ้หลายเดือน
หลายเดือนนะคะเพราะว่าบางทีเราเหมือนทำฟันสักอาทิตย์ละครั้งแล้วถ้ามีต้องทำเยอะๆเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานบางคนก็คือเรียกว่า
<laughs> หลายเดือนเลย อืม
เปลี่ยนพฤติกรรมได้เลยในช่วงของการ
มีสองอย่างเปลี่ยนพฤติกรรมจากที่แปรงฟันไม่ดีเป็นแปรงฟันดี
ใช่
กับอีกอันหนึ่งก็คือหายไปเลย
หายไปเลย <laughs> หายไปจากชีวิตหมอ
<laughs> ไม่มาแล้ว
<laughs> ถ้าเกิดว่าหมอวุฒิเคยเก็บสถิตินะคะจะมีผู้อยู่รอด นะคะตั้งแต่ต้นมาปรึกษาจนมาถึงติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
ส่วนตัวนะครับของส่วนตัวมีประมาณ70-75%
เป็นผู้อยู่รอด
ใช่
นะคะถ้าเกิดว่าผู้ที่ล้มหายตายจากกันไปในนี้ก็คือ
นี่ก็จะไม่เจอกันอีกแล้ว
ใช่ก็คือเหมือนท้อแท้ไม่สามารถจะผ่านด่านของการเคลียร์ช่องปากไปได้นะคะเพราะฉะนั้นใครมาถึงวันนี้ที่ได้ติดเครื่องมือแล้วเนี่ยหมอยินดีด้วย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ